สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมสเปค ราคา และก็ตารางผ่อนดาวน์ของเจ้า Zontes ในรุ่น สามห้าศูนย์ อี Automatic สามร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งราคาของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามชมได้ภายในคลิปนะครับ สำหรับ Zontes สามห้าศูนย์ อี นะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ automatic สไตล์ cruiser นะครับ เหมาะสำหรับเดินทางระยะไกลๆ ด้วยการติดตั้งเบาะขนาดใหญ่ และมีการวางตำแหน่งท่านั่งเนี่ยเพื่อความสะดวกในการขับขี่ ซึ่งจะต่างกับเจ้าตัว Zontes สามห้าศูนย์ ดี นะครับ แล้วเจ้าตัว สามห้าศูนย์ อี เนี่ยจะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ เช่นบังลมหน้า แฮนด์บาร์ปรับระดับได้ รวมถึงฟีเจอร์ไฮเทคอย่างกุญแจ digital key และระบบแชร์หน้าจอสมาร์ทโฟน ให้ใช้งานแสดงผลบนเรือนไมล์ได้ ตลอดจนระบบความปลอดภัยนะครับ เตือนลมยาง ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับทางด้านงานดีไซน์ของตัวรถ Zontes สามห้าศูนย์ อี นะครับ จะได้รับการออกแบบเนี่ยเพื่อความสบายในการขับขี่ดูพรีเมียม และมีความปราดเปรียวรวมถึงท่านั่งที่วางในตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับการขับขี่ในระยะทางยาวๆ ใต้เบาะนะครับ จะมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ บังลมหน้าปรับขึ้นลงได้ และที่สำคัญนะครับ ปรับขึ้นลงได้ด้วยไฟฟ้า เช่นเดียวกับแฮนด์บาร์อลูมิเนียมสามารถเลื่อนไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้ได้สองระดับนะครับ ทำให้ผู้ขับขี่ระยะทางไกลๆเนี่ยปรับสรีระได้ไม่เมื่อยนะครับ มีพร้อมกับการ์ดแฮนด์และฟังก์ชันเบรกมือเมื่อจอดรถในที่ลาดเอียงนะครับทางด้านเรือนไมล์นะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอล ที เอฟ ที ขนาด หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว ที่มาพร้อมฟีเจอร์ Mirror Screen Sharing ผ่านบลูทูธนะครับ สามารถเล่นเพลงโทรออกรับสายได้ ใช้งานระบบนำทางรวมถึง สามจุดศูนย์ Keyless ซึ่งเชื่อมต่อให้ Smart Watch กลายเป็น digital key ตั้งล็อกปลดล็อกรถได้อัตโนมัติ เมื่อเข้าใกล้หรือออกห่างจากตัวรถนะครับ เกินระยะ หนึ่งจุดห้า เมตร รวมถึงเช็คสถานะตัวรถได้จากสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Zontes Intelligent App นะครับ นอกจากนี้นะครับ เจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี เนี่ยยังมีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางนะครับ เหมือนรถยนต์นั่งเลยนะครับ ตรงนี้มีข้อดีเวลาเราขับระยะทางไกลๆนะครับ แล้วยางเนี่ยจะเป็น tubeless ถ้าเกิดแรงดันลมยางลดอย่างกระทันหันนะครับ เราสามารถจอดแล้วก็ใช้ตัวหนอนแทงได้เลยก่อนที่ลมยางจะหมดทำให้เติมยากนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีระบบติดตั้งป้องกันการลื่นไถลเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยพื้นฐาน ทำงานร่วมกับระบบเบรก เอ บี เอส แบบ สอง Channel ส่วนล้อแม็กด้านหน้านะครับ จะขอบ สิบห้า จะรัดยาง หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ และล้อหลังเนี่ยขอบ สิบสี่ ยางขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ Zontes สามห้าศูนย์ อี นะครับ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบสูบเดียว สี่ จังหวะ ขนาดความจุเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ระบบ SOHC นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังที่ สามสิบหก แรงม้า แรงบิด สามสิบแปด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ขนาดความจุถังน้ำมันนะครับ จะมากกว่าเจ้าตัว Zontes สามห้าศูนย์ ดี นะครับ เจ้าตัวนี้อยู่ที่ สิบหก ลิตรเลยทีเดียว ส่วนทางด้านเฉดสีนะครับ เจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี เนี่ยมีถึง สี่ แบบด้วยกันให้เลือกนะครับ ได้แก่สีดำ Extra Black นะครับ สีเทา Dark Grey แล้วก็สีเทาอีกสีนึงนะครับ จะเป็น Light Grey นะครับ สีเบาๆกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีสีแดง Ruby Red นะครับ แดงสดสำหรับท่านที่ชอบสีแดงนะครับ ส่วนทางด้านราคาจำหน่ายของ Zontes สามห้าศูนย์ อี นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมตารางผ่อนดาวกันแบบยาวๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันนะครับ สามารถกดพอสหยุดได้นะครับ <laughs>